เป็นกระเพาะอาหารกินท้องว่างดีที่สุดแต่ถ้ากินแคปซูลก่อนนอนเนี่ยมันขาดน้ำเนาะพี่ย้ายเอาแคปซูลมากินตอนเช้าได้เลยนะคะเรากินน้ำระหว่างวันเยอะๆก็ได้แล้วเอาชามากินตอนเย็นก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ถ้าสมมุติพี่จะนอนตอน สี่ทุ่มก็กินชาสักประมาณหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มก็ได้แบบนี้ค่ะคือสลับกันได้แต่ถ้าไม่มีอาการร้อนหรือว่ามันขับพิษเยอะเนี่ยก็กินแบบนี้ก็ได้แคปซูลตอนเช้าชาตอนเย็นนะคะก่อนอาหารหรือท้องว่างแต่ถ้าเป็นกระเพาะอาหารกินหลังอาหารสักประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีมันจะไม่กัดกระเพาะนะคะเพราะว่าตอนก่อนนอนอ่ะเราหลับเนาะมันขาดน้ำบางคนอ่ะกินกินแคปซูลก่อนนอนนะคะแล้วมันขาดน้ำไม่ได้มีน้ำในการถ่ายพิษตื่นขึ้นมามึนหัวหรือว่าปวดหัวเยอะกว่าเดิมแบบนี้ค่ะแสดงว่าพิษในตัวมันพยายามจะขับออกแต่เราขาดน้ำในการ หล่อเลี้ยงหรือว่าไหลเวียนอ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าพี่กินตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าแคปซูลมันแรงไปก็อาจจะกินเว้นวันหรือ สองสาม วันทานทีไปก่อนเอาสมดุลเรา อ่าดูจากสมดุลภายในเราถ้าไม่ร้อนก็กินได้